มึงก็ตอบโต้เขาสิ
อย่าไปยอมนะ
พูดอะไรพูดอะไร
วันนี้รู้สึกแสบๆไงก็ไม่รู้ ถ้าเธอตบเจ็บมึงเปลี่ยนข้างตบมั่งก็ได้
กูถนัดข้างเดียวเว้ย
แม่งตบอยู่ข้างตบกูไม่ได้เอิร์ธเลย
ไอ้เอิร์ธใครอ่ะ
เอิร์ธผัวนี่แหละ
ใคร ใครที่ไหนเรา
อีงามไส้
ทำไมพูดมาก
เซเลย
กลับบ้านเถอะ
เฮ้ยกลับไม่ได้มาถึงนี่แล้วเอา
นี่เขาเก็บกดเลย
สู้เขา
ถ้าเธอตบฉันอีกนะฉันจูบเธอแน่
ท้าใคร
ทำให้เขาหน้าแดงให้เขาอายให้ได้
ดูนะคะ
ละว่าอาหา
พี่หมีมา
เฉลิมชัย
จมูก กับมือ
สุดยอดเลยมาแล้ว
ผู้ชม จะเชิญ ข้างใน
ไม่สุดยอด
มาลองออกไปจากตัวกู ออกไป ออกไป
มาสิงเหรอ
แม่งมาสิงกู
มึงก็เอาออกไปสิ
เดี๋ยวเขาดูอยู่ ลอง กันดู ก็ได้
เฮ้ย
จะเลือกข้างไหน เหล่านั้น เดี๋ยวพี่ จะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะต่อย
จะจูบให้หอย
เฮ้ย ตบ
แล้วไม่ลงอะไรต่อยอ่ะ
ก็ถนัดร้องอย่างเงี้ย
มันร้องไม่ได้กูไปไม่ได้
เอาใหม่
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉันจะถีบ
จะจูบให้ขมิบ
โอ๊ย
ตบมึงพาไปขมิบทำไมเนี่ย ไปเปลี่ยนใหม่ตบ
เอาใหม่
เดี๋ยวพี่ จะจูบ
เดี๋ยวตี ด้วยแบท
จะจูบให้แต่ที่ผ่าน ไปลงแรดอีกแล้ว
ตบตบ
พี่หมีร้องไม่ได้เหรอ
ก่อนแรดร้องไม่ได้ครับ แล้วพี่พรยังทำมีอย่างนี้
แล้วพี่พรผิดอะไรแล้วพี่พรกระดอนของแล้วพี่พรไป
คนไหน
นี่เราพี่พรหรือมอนเนี่ย
แล้วพี่พรร้องอย่างนี้หมีไปไม่ได้ พาหมีไปลงตบ
ได้เอาใหม่
เดี๋ยวหมี จะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะต้อง
เออ
จะจูบ
รำคาญหมีซะแล้ว
ให้ลบ ไม่ทัน
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงวะ
โอ้เปรี้ยวมาก
โอ้ย
โอ้ย แม่
เก่งนักร้ายนะ
ดูเหมือนไม่โกรธอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไงหมี
หมีเป็นไงหมี
แอดเอากูเขาแล้ว
ยังไงกัน
มัทุรสวาจาของเจ้า
รำคาญมึงซะแล้ว
ทำให้ข้าหลงไหลในกลิ่นปากของเจ้าเหลือเกิน ไปกับข้าเถิด ไปรักษารากฟันได้งามไส้
กลัวไหม
นี่นึกว่าแน่ก็ลงมา
เดี๋ยวจัดการเลยค่ะคุณหนู
ผิดพลาดมิวสิกสู้เขาไม่
ทำไมไม่ห้ามแล้ว
ลีลาเยอะต้องสั่งสอนค่ะ
กลัวเหรอ
ระวังตัวด้วยนะ
ที่ไหนล่ะ
เล่นให้ดีนะเมียดูอยู่นู่น
ระหว่างจมูกกับมือผู้ชมจะถือข้างใน
เมียมาไม่กล้าจูบอ่ะ
ยัง
ยากหรอ
มาลอง
เดี๋ยวดูพี่
กันดูก็ได้
ไม่กล้า
จะเลือกข้างใน แล้วนั่น
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะตบ
อุ๊ย จะจูบให้หลบไม่ทัน
แน่จริงก็เข้ามาเลยค่ะคุณหนู
โอ้ย
โห
ปานีสุดแล้ว
ยอมไม่ได้นะพระองค์นี้
รถอะไรวะ ลิเกมันต้องจริงจังตบเหรอ
มึงคิดอะไร
ไปแล้ว
เฮ้ยมึงพาใครมาเนี่ย โอ้โห หายพาวิ่งเดี๋ยวไส้เพื่อน
ไม่ยุ่งอะไรกับผัวเขา
พาเขาออกมาทำไม เอาได้เอาเข็มเลย
วันนี้กูมากับพระแสงนะ อย่าเหิมเกิมกับกูนะ
คนแสงไหนของมึงเนี่ย
นู่นพระแสง
ไป
คุณหนู คุณหนูค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเว้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยนี่ให้กูเตรียมพร้อมตลอด
ก็มึงหันมาทำไมอ่ะ
มึงนี่รู้ใจกูจริงๆ
มึงหันมาเอามา
เอาตังค์กูไปไหนเนี่ย
รู้ไหมกัน
กล้าล้วงปะล่ะ
มึงท้าใคร
ท้ามึงไง
มึงให้กูล้วงเหรอ
เออ
เฮ้ยมันดูไม่ดีอย่าไปรู้ว่า
ไม่ใช่ก็ล้วงตังค์คืนมาไง
อ๋อ
เขาตังค์เราไป ปกติพี่ไม่ถนัดล้วง
แล้วถนัดอะไร
ต้องถามพี่เอส
ไม่เกี่ยวกูเลย
เธอจ้ะ
อะไร
เราชอบเธอจริงนะจ๊ะ
ไม่ชอบสกปรก
ใครสกปรก
มึงอ่ะมีหนวดมีเขาไม่ชอบ
อ่ะทำไมล่ะมันผิดตรงไหนมีหนวดมีเขา
ก็กูไม่ชอบอ่ะมัน